สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะวันนี้เราจะพูดกันตัวเลขนะคะที่มีปัญหากันทำไมราคาแพงนะคะอันนี้ก็คือไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอเดาแค่มาดู <laughs> แค่มาเล่าสู่กันฟังเนาะเมื่อก่อนนะลูกค้ามาซื้อซิมอะเยอะนะคะแล้วก็เราก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องยืนบวกคืออะไรอันนี้คือหยกก็เรียนรู้จากลูกค้าอีกทีนึงก่อนที่จะเบอร์มงคลจะเกิดนะเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะก็เป็นสิบปีอยู่นะก่อนที่เราจะเริ่มมาดูเบอร์ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนเบอร์ของตัวเองนะสุดท้ายเราก็เลยมารู้กันมาเรียนรู้กับลูกค้าหน้าตู้นะที่เขามาซื้อของแล้วก็เลยยืนบวกให้เขาเนี่ยเมื่อก่อนลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราก็กลัวลูกค้าเหนื่อยสุดท้ายสั่งซิมมาแต่ล็อตนี่นางใจดีนางบวกบวกบวกแล้วผลรวมติดให้พร้อมติดเกรดให้ด้วยเรายังไม่รู้เรื่องเบอร์มงคลเมื่อก่อนเนี่ยเพราะทุกวันนี้มารู้โอ้โหถึงบางอ้อเลยทำไมเบอร์มันแพงขนาดนี้เดี๋ยวหยกจะวิเคราะห์เบอร์ของตัวเองให้ดูนะคะอันนี้เบอร์ที่เราใช้อยู่นะคะ นี่จะเป็นเบอร์นี้ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สี่ ห้า หก ห้า หนึ่งเบอร์นี้ที่หยกชอบก็คือว่ามันเป็นเลขการเงินทำไมถึงเลขการเงินส่วนมากสี่ห้าหกเนาะที่เขาหากันจะเป็นเลขการการเงิน นี่นะคะมาดู อันนี้จะอยู่ที่ผลรวมสี่สิบสี่นะคะ คุณภาพเบอร์เป็นไงคะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็แล้วแต่สำนักนะบางเบอร์เนี่ยอย่างเราวิเคราะห์เว็บเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ A บวกแต่เราวิเคราะห์ของค่ายอื่นอาจจะอาจารย์สำนักอื่นอาจจะเหลือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็แล้วแต่ว่า ในศาสตร์ของ อาจารย์นั้นเขาติดตัวเลขไหนถูกไหมคะเขาก็จะตัดคะแนนออกไปนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้น้องคิวจะเปลี่ยนเบอร์เดี๋ยวจะเลือกเบอร์ให้น้องคิวดูนะว่าจะน่าใช้เบอร์ไหนมีแต่คนคอมเมนต์เขาว่าลืมตาหน่อยนะคะน้องคิวก็เลยใส่แว่นนะคะเพื่อจะอำพรางลูกตานะคะอย่าไปทักลูกตาเขาเขามีน้อยเขาลืมตาอยู่แต่เขาลืมได้แค่นั้นนะคะเอามาดูคุณจะ
เดี๋ยวเลือกก่อนแป๊บนึง
อืม อืม
อืม เบอร์นี้เลยเบิ้ลเบิ้ล
อ๋อ เป็นมัดไปเอาสุดท้ายกว่าเบอร์ที่น้องคิวเลือกแล้วหยกก็เลยจะลองมาเข้าเว็บให้ดูนะคะจะได้รู้ว่าคู่ลำดับตามเรียงมานี่คู่ไหนเสียแล้วก็ผลรวมเท่าไหร่เบอร์น่าใช้ไหมนะมันจะมีบอกนะคะมาดูค่ะเข้าเป็นเว็บนี้อ่าโมบายดีๆนี่นะคะ เราก็แค่กรอกเบอร์โทรนี่ลงไป อ่าเบอร์โทรกรอกไว้อยู่แล้วแล้วก็วิเคราะห์ดูพอวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกมาแบบนี้ นี่นะคะนี่อันนี้คือผลรวมสิบตัวเนี่ยรวมกันได้สี่สิบเจ็ดคุณภาพ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกรด C นะคะพอใช้พอใช้ได้ <laughs> คู่ที่เสียแล้วมีเลขอะไรบ้างคู่ที่เสีย คู่เสียสอง สาม ห้า แปด สาม สามเนี่ยเขาก็จะมีบอกยิบย่อยลงมานะว่าแต่ละคู่เสียหมายถึงอะไรแกก็ต้องมาดูว่าแกชอบหรือเปล่าแต่ว่ามาดูก่อนว่าผลรวมเนี่ยเบอร์นี้จุดเด่นของเบอร์นี้มีไหม มีบารมีมีน้ำใจสัมผัสพิเศษคาดการแม่นยำมีโชคลาภด้านการแข่งขันสนใจสิ่งลี้ลับ งานที่ไม่หยุดนิ่งชอบการแข่งขันงานท้าทายดูแล้วเบอร์นี้ไม่เหมาะกับคุณเลย
ตรงข้ามหมดเลย
<laughs> ฝั่งตรงข้ามหมดเลย
อืมขอเบอร์แบบสาวรักสาวหลงหน่อยได้ไหม
เสน่ห์เหรอ
อืม
แบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยเธอจะเผลอ
ถ้าเสน่ห์ต้องไปหาถ้าซิมมาส่งหน้าตู้มึงคัดก่อนเลย
ได้
ถ้ามีอ่า ห้าสามสองเนี่ยมึงเก็บไว้เลยห้า ห้าสามสองหรือห้าสองสามเนี่ยเออถ้าสองสามสามสองห้าสองมึงได้เลย
อืม
นาลีอุปถัมภ์ห้าสอง
ว้าว
<laughs> ทีนี้แฟนบ้าน อ่าต้องหาแบบนั้นแต่ถ้าเราค้าขายเราพูดคุยมีการคุยกับลูกค้าเราต้องหาหกสองสี่ไปใช้การงานการเงินแต่ถ้าเป็นเรื่องเรียนมึงต้องหาหนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเก้าอันนี้ติดตัวไว้เพราะอันนี้มันยังเรียนอยู่เพราะมันเป็นเด็กน้อยอย่าเพิ่งหาห้าสองสี่อ่ะ สองสี่สองสี่หกสองหกสองสี่หกสองสี่จะเป็นพวก เจรจาพูดจาต่อรองปากหวานเลขหกสองสี่เลขปากหวานนะทั้งหมดนี้ที่เล่ามาคือตัวเราไม่ได้เป็นอาจารย์ดูถูกไหมคะเราแค่วิเคราะห์เล่าสู่กันฟังถ้าใครเจอว่าตรงกับตัวเองไหมลองเอาเบอร์ที่เราใช้งานอยู่ว่ามันติดขัดอะไรลองวิเคราะห์ดู แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็เหมือนกันแหละแตกต่างกันออกไปเนาะศาสตร์ของตัวเลขศาสตร์ใครศาสตร์มันก็ลองเข้าไปดูตัวเราเองก็ไม่เคยเชื่อแต่ว่าเราก็ใช้เบอร์นี้มาก็ถือว่าโอเคอยู่เบอร์ที่เราใช้เบอร์ร้านก็จะเป็นศูนย์ เก้า สาม แปด แปด เจ็ดแล้วก็ห้า สี่ตัวถามว่ามีคู่เสียไหมมันก็ยังมีคู่เสียอยู่แต่หยกชอบผลรวมผลรวมห้าห้าสมบูรณ์พูนผลนั่นเองที่เบอร์ที่เราเลือกใช้เบอร์นั้นโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากที อะไรนะแชร์
แชร์ให้น้องคิวสุดหล่อด้วยครับ
นั่นคือสุดเมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่
เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแชร์
ไหนว่าขอแค่สามร้อยแล้วได้ตั้งเยอะยังไม่พอใจอีก
ยังไม่พอลองเอาขึ้นอีก
อืม อยากโอ้พอได้ขึ้นแล้วขึ้นหน้าเรื่อยๆโอ้
ขึ้นเรื่อยๆเลย
เป็นกำลังใจให้น้องคิวด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าที่ว่ามีคนสนใจถามว่าย้ายไลน์อ่ะย้ายให้ดูหน่อยย้ายให้ใหม่หน่อยย้ายช้าๆตามไม่ทันเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหาเครื่องก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนเครื่องใหม่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ล่าสุดผมก็จะหลับแล้วนะคะ <laughs> ลืมตา ลืมลืม